นะครับก่อนที่ท่านจะออกเดินทางนะครับถ้าไม่อยากมีปัญหาเกี่ยวกับความเย็นของแอร์หรือว่ากลิ่นในรถนะครับ นี่เลยนะครับน้ำยาล้างคอยแอร์นะครับราคา หนึ่งพันหกสิบห้า บาทนะครับมาใช้ได้ที่ศูนย์บริการของเรานะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครเอ่ย นะครับวันนี้ก็สามหน่อประจนภัยเหมือนเดิม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะพี่ฝ้าย
สะพานสีลุงค่ะ
อ่าเราอยู่ที่สะพานสีลุงบ้านตันหยงโปครับโอ้โหแดดมาพอดีเลยอย่างเปรี้ยงนะครับวันนี้นะครับขับรถมาก็สบายใจเนาะแล้วก็ได้มาเที่ยวรู้สึกว่าในรถหอมเป็นพิเศษเพราะอะไรพี่
เพราะเราล้างระบบแอร์ด้วยตัวนี้เลยค่ะ
โอ้นะครับเดี๋ยวเดินไปคุยไปแล้วกัน
ได้ค่ะ ก็วิธีแรกนะคะ ก็คือเราจะรื้อระบบแอร์หมดเลยนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ พอล้างด้วยน้ำเปล่าเสร็จแล้วก็จะล้างด้วยน้ำยาตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ
อืม แล้วก็เราจะขึ้น insert วิดีโอให้ดูเนาะว่าวิธีการล้างเป็นยังไงเพราะว่าน้ำยาตัวนี้นะครับไม่สามารถไปทำเองที่บ้านได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วพอล้างตัวน้ำยาแล้วก็ทำไงต่อพี่ฟ้า
ก็ทำการด้วยล้างด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็ประกอบกับค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะรถของเราก็จะอบโอโซนด้วยเนาะ
ใช่อบโอโซนครั้งหนึ่งสิบนาทีนะครับอบทั้งหมดสองครั้ง
ใช่ ใช่
รถของท่านก็จะไม่มีกลิ่นหลงเหลือเลย
คือแบบโล่งมากเลยค่ะ แล้วก็แบบแอร์เย็นสบายก็หนีหนีมาเที่ยวได้
แน่ โชว์ตัวน้ำยาหน่อยครับ
นี่
ตัวนี้เลยนะครับไปเที่ยวต่อ อ่านะครับเมื่อกี้เราก็คุยกันเรื่องรถแอร์หอมมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่จริงวันนี้เราอยากจะพาไปเขาเรียกว่าอยากอยากอยากรู้ว่าท่านจะเอารถไปไหนในช่วงวันหยุดยาวนะครับซึ่ง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอีกประมาณสิบเอ็ดวันเนี่ยก็จะเป็น
ปีใหม่ใช่
วันปีใหม่ใช่นะครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูใน list ของเราแล้วกันว่าเราอยากไปไหนบ้างส่วนที่แรกวันนี้ก็คือนี่เลย นี่เลยนะครับที่นี่ก็คือหาดทรายยาวนะครับบ้านตนตนตนอะไรนะ
ทรายยาวค่ะ ตันหยงโป
<laughs> ตันหยงโปนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถานที่กันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามากับรถ
ใช่ค่ะ All New เอ็ม จี สามค่ะ
นี่นะครับเรามากับเจ้าตัวเล็กของเรานะครับซึ่งประหยัดน้ำมันมากนะครับผม
ใช่ค่ะ ไป ไปดูเลย
ไปเลยครับ
เดี๋ยวดูจากความพร้อมรองเท้าอ่ะดูรองเท้าดูรองเท้า
แต่เดน
เรามาทะเลค่ะ ดูรองเท้าเรานะคะ
<laughs> วันนี้วันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ อากาศดีมากนะครับพาพี่แป๋วกับพี่ฝ้ายมาวิ่งเล่นนะครับ <laughs> อากาศดีมากนะครับ สวยสวยโอ้ดู
อากาศดีมากโอ้ยน้ำกำลังขึ้นเลย
สวยมากเลย
ดีดี
Back to you until you make amends with the demons you've been through.
กับระหว่างทางนะครับสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ กาแฟนะครับ วันนี้กินไปแล้วสามแก้วนะครับน้ำหวานอีกสองนะฮะน้ำแร่อีกห้านะครับ นั่นนั่นนั่น สำหรับเจ๊ฝ้ายของเรานะครับนี่ฮะ เยี่ยมเลย ขอบคุณครับ อ่าตอนนี้เราก็ได้แกะหลอดได้หน่อยพี่ฝ้าย เราก็ได้กาแฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจุดต่อไปเราจะไปไหนพี่ฝ้าย
ไปปากบาราค่ะ
ไปปากบาราแล้วก็คือวันนี้เราเอาเป็นสามสามทะเลแล้วกันเนาะสามที่เที่ยวนะครับทะเลในช่วงปีใหม่ว่าไปไหนดีนะครับตอนแรกเราก็ไปที่นู่นแล้วเนาะไปหาดทรายยาวแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวปากบาราเราไว้ทีหลัง
ใช่ ยาว
เราไปบ่อเจ็ดลูกก่อนไปฝั่งนู้นก่อนนะครับเพราะมันจะสวยมากเลยเจอกันเลยครับ
ใช่ค่ะ
Don't let me drown. Don't let me drown. Don't let me drown.
อ่านะครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับกับหาด
กาสิงค่ะ
กาสิงนะจ๊ะนี่เลยหาดกาสิงนะครับเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวนะครับที่เราพามาวันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เลือกเอาครับว่าปีใหม่อยากไปที่ไหน
อากาศ
ใช่ค่ะ
ที่นี่แบบ อากาศดีไหมพี่
อากาศดีมาก
โอ้ยอย่างเยี่ยมเลย
ดูดูบรรยากาศค่ะดูบรรยากาศ
รอบๆเลยฮะโอ้สุดยอดมาก
ดีมาก
อ่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวที่ต่อไปเราจะไปที่ไหนนะพี่
ปากบาราค่
ใช่
อ่าเดี๋ยวปักมาได้เราก็มันก็มีหลายจุดนะเดี๋ยวเราไปเลือกกันสักจุดแล้ว
ะ
ใช่
กัน
ใช่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
เดินทางกันเลย โอ้สว่างไสวนะครับ ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ แห่งชาติหมู่เกาะเภตรานะครับ
อุทยาน
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับ ก็ไม่พูดอะไรมากไปดูกันเลย ก็นะครับสำหรับบริเวณโดยรอบนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าต้นพวกนี้ก็คือต้นรังนะครับ รังนะครับรอเรือเหมือนอากาศงองูรังนะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือพี่ๆเรายังกินกันไม่เสร็จนะครับ ไอติมไปสามกระบอกแล้วนะครับผม
I can't regret leaving you alone until you find your way back home.
สำหรับคนไหนนะคะที่เดินทางออกต่างจังหวัด อย่าลืมนะคะ มาตรการป้องกันโควิด ไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือกลับบ้านนะคะ ในช่วงปีใหม่นี้ กลับบ้านปลอดภัยท่องเที่ยวให้สนุกนะคะ แล้วกลับมาลุยงานกันต่อค่ะ
การเที่ยวเนี่ยมันก็ดีนะ แต่ว่าการที่อยู่กับครอบครัว มันก็เป็นการพักผ่อนที่ดีเช่นกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ออกเดินทางไปเที่ยวก็สามารถเอา list ของเราไปได้ หรือว่าท่านที่อยู่กับครอบครัวก็ขอให้สุขใจทั้งวัน กลับมาชาร์จแบตกับครอบครัว ปีหน้ามาลุยงานกันใหม่ เยี่ยมๆเลย
ค่ะสำหรับคนที่วางโปรแกรมนะคะ เที่ยวต่างจังหวัดหรือในจังหวัดนะคะ หรือจะเที่ยวตามพวกเราก็ได้นะคะ ทาง เอ็ม จี นะคะมีโปรแกรมเช็ค สามสิบเจ็ด รายการฟรีค่ะ เช็คก่อนปลอดภัยก่อนออกเดินทางนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบาย